สวัสดีค่ะ วันนี้แอดมินก็จะมาพูดถึงวิธีการดูแลต้นใบเตยในช่วงหน้าหนาวของต่างประเทศนะคะ แอดมินอยู่ที่ญี่ปุ่นเนาะ แล้วก็โซนที่แอดมินอยู่นะคะ ก็อุณหภูมิหนาวสุดเนี่ยจะอยู่ประมาณ-5 -6 องศานะคะ ดังนั้นต้นใบเตยของเราเนี่ย เราควรที่จะยกเข้ามาไว้ในบ้านนะคะ จำเป็นที่จะต้องอยู่ห้องอุ่นไหมนะคะ จากประสบการณ์เนี่ย ช่วงที่อากาศดีมีแดดส่องนะคะ แอดมินจะไม่ได้เปิดฮีตเตอร์ให้เขานะคะ แต่ถ้าเป็นช่วงกลางคืนที่อากาศเย็นจัดเนี่ย แอดมินจะมีการเปิดฮีตเตอร์ให้นะคะ โดยแอดมินจะเอากระถางทั้ง 3 กระถางเนี่ยนะคะ เข้าไปไว้ในห้องนอนของแอดมิน เพราะว่าห้องนอนของแอดมินจะเปิดฮีตเตอร์ในตอนกลางคืนนะคะ ส่วนตอนเช้าเนี่ยจะไม่ได้เปิดให้นะคะ เพราะว่าวันไหนที่อากาศดีแดดส่องนะคะ ห้องก็จะอุ่นนะ ก็เลยไม่จำเป็นที่จะต้องเปิดฮีตเตอร์ให้ ส่วนวิธีการให้น้ำ แอดมินจะให้ที่ถาดรองกระถางนะคะ ถาดรองกระถางข้างล่าง เดี๋ยวไปดูวิธีการให้น้ำของแอดมินกันค่ะ วิธีการให้น้ำของแอดมินนะคะ ก็คือว่าจะให้น้ำฝนนะคะ แอดมินจะไปรองน้ำฝนมาเก็บใส่ขวดน้ำไว้นะคะ แล้วก็จะรดลงไปที่ก้นกระถางแบบนี้นะคะ ที่จานรองกระถาง ก็คือจะให้แค่นิดหน่อยนะคะ ให้ทีละนิด น้ำเนี่ยแอดมินจะให้อาทิตย์ละ 1 ครั้งนะคะ ก็จะรดลงไป แล้วถ้าเกิดว่า ใบของใบเตยเนี่ยค่ะ มีการห่อตัวเข้านะ ก็แสดงว่าดินเนี่ย ดินนะคะ เขาแห้งเกินไป แอดมินก็จะใช้วิธีการให้น้ำบริเวณตรงนี้ค่ะ ส่วนปากของกระถาง แต่ว่าจะให้ชิดขอบมากที่สุดแล้วก็จะหยอดลงไป ไม่ได้ให้รวดเดียวนะคะ ก็คือจะหยอดลงไปแบบนี้ จะหยอดไม่ให้น้ำเนี่ยโดนโคนของใบเตยนะคะ จะหยอดลงไปให้ชิดขอบมากที่สุด อาจจะมีเอียงขอบบ้างนะคะ แบบนี้หยอดลงไปทีละนิด ประมาณนี้นะคะ ก็เสร็จเรียบร้อย วิธีการให้น้ำนะคะ เพราะว่าตรงก้นกระถางเนี่ยใบเตยเขาจะมีรากอยู่แล้วนะคะ รากเขาก็จะมาดูดน้ำจากจานรองกระถางเนี่ยขึ้นไปเลี้ยงลำต้นนะคะ ดังนั้นเราไม่จำเป็นที่จะต้องให้น้ำด้านบนนะ เพราะว่าจะทำให้เกิดดินเนี่ยเกิดราได้ง่ายนะคะ แล้วก็จะทำให้โคนต้นของใบเตยเราเนี่ยเกิดราด้วยนะคะ แล้วก็ทำให้โคนต้นเนี่ยเน่านะคะ เป็นสาเหตุหลักๆเลยที่ทำให้ใบเตยเราไม่รอดในหน้าหนาวนะคะ เดี๋ยวเราจะยกก้นกระถางขึ้นมาให้ดูนะ จะเห็นว่าเนี่ยค่ะ เขาจะมีใบเตยนะคะ เขาจะมีรากตรงก้นกระถางเนี่ย เขาก็จะดูดน้ำจากจานรองกระถางเนี่ยขึ้นไปเลี้ยงลำต้นได้นะคะ แล้ววันที่สมควรที่จะให้น้ำต้นใบเตยเนี่ย ควรจะเป็นวันที่อากาศดีนะคะ คือว่ามีแดดตลอดทั้งวัน พอให้น้ำเสร็จนะคะ เราก็จะเอาต้นใบเตยของเราไปตากแดดกันค่ะ ค่ะ หลังจากที่เราให้น้ำเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเอากระถางต้นใบเตยของเราไปหามุมไหนที่มีแดดส่องนะ ก็จะไปวางไว้เพื่อที่จะให้ดินเนี่ยมีการแห้งนะคะ ไม่ให้หน้าดินยังเปียกนะคะ เพราะว่าตอนที่แอดมินให้เนี่ยก็คือว่าให้ด้านบนของกระถางด้วยใช่ไหมคะ ก็จะมีดินหน้าดินเนี่ยจะเปียกนะคะ ก็เราก็จะเอากระถางไปตากแดดเพื่อให้หน้าดินมันแห้งนะ แล้วก็พอตกเย็นเนี่ย เราก็จะยกเขาเอาไปไว้ในห้องอุ่นนะคะ ก็วิธีการก็จะประมาณนี้นะคะ ส่วนปุ๋ยจะให้เป็นปุ๋ยน้ำนะคะ แบบนี้ อันนี้เป็นปุ๋ยนะคะ ซึ่งละลายกับน้ำฝนเอาไว้แล้วนะคะ ก็จะให้เดือนละครั้งนะคะ ส่วนน้ำก็จะให้อาทิตย์ละครั้ง ค่ะการดูแล ต้นใบเตยของเราก็มี หลักสำคัญแค่อย่างเดียวก็คือการให้น้ำน้อยๆไว้ก่อนนะคะ แล้วก็ ไม่ได้ เท น้ำลงตรง ปากกระถางนะคะ แต่ว่าให้เทน้ำลงที่ก้นกระถางนั่นเองนะคะ ส่วน เวลาถ้าเกิดว่าใบเตยของเรามี ใบเหี่ยวนะคะ จากอาการขาดน้ำมากเราค่อย ลดน้ำจากด้านบนให้บ้างนะคะ แต่ว่าไม่ได้ลดตลอดนะ ประมาณเดือนละครั้งประมาณนี้ค่ะ แอดมิน จะลดที่ขอบกระถางนะคะ ค่ะสำหรับ วิธีการ ดูแลเนาะต้นใบเตยของแอดมินก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ ก็คือการให้น้ำ การเอาออกมา รับแดดบ้างนะคะ ในวันที่อากาศอุ่นๆเนาะเราก็จะยกเขามา ให้โดนแดดนะคะ ส่วนวันไหนไม่มีแดดก็อาจจะมีการ เปิดไฟ LED ให้บ้างนะคะ เป็นบางครั้งแค่นั้นนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้แอดมินก็ พามา ดูต้นมะกรูด เอ้ยไม่ใช่ต้นมะกรูดนะคะ ต้นใบเตย ที่แอดมินปลูกเอาไว้นะคะ แล้วก็วิธีการ ให้น้ำวิธีการดูแลในช่วงหน้าหนาวนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมา ดูกันอีกครั้งหนึ่ง ประมาณสัก เดือน กุมภาปีหน้านะคะ แอดมินก็จะมาอัปเดตอีกทีว่าเป็นยังไงนะคะสำหรับวันนี้ไปละค่ะ สวัสดีค่ะ